ทุกคนเคยเป็นเหมือนแพรไหมล่ะ เคยไหมที่ว่าวันหนึ่ง มานั่งคิด ว่าชีวิตฉันผ่านอะไรมาบ้าง เหนื่อยจังวะ ผ่านมาได้ยังไงนะอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคนพะวอมมาแล้วมาอีกแล้วจ้าวันนี้ อาหารจานเดียว พมีวันนี้พมี หนาแว่นเหนื่อยไหม เหมือนไปหมดพลังงานเลยทุกคน กะเพราไก่ไข่ดาว กินกับแตงกวานะ ของหวานแพรมีวันนี้ ขนมใส่ไส้ มากินข้าวกับแพร ไข่กะเพราไก่ไข่ดาวแพรเป็นเวอร์ชั่นง่ายๆเนาะเพราะว่า แพรรู้สึกเหนื่อยวันนี้น่ะ แพรก็เลยนึกหัวข้อนี้ได้ แต่ตอนที่แพรเหนื่อยตอนนี้คือเหนื่อยกายนะเหมือนแพรออกไปทำแปลงผักข้างนอกเองไป รดน้ำผักอะไรเงี้ยแพรก็เหมือนแพรเหนื่อยแพรก็เลยหน้าตาแพรจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ที่แพรจะพูดในหัวข้อในวันนี้เดี๋ยวกินข้าวกันคำหนึ่ง เหนื่อยนะที่นี่คือเหนื่อย เหนื่อยใจ เคยไหม เชื่อไหมว่าแพ้อายุ33ปี34ปี เข้า34ปีนี่เนาะ แพ้ผ่านอะไรมาเยอะ แล้วแพ้ก็รู้สึกเหนื่อยหลายครั้งที่แพ้เหนื่อย แพ้ท้อนะบางทีแพ้ก็ท้อ แต่ก็ เรียกว่า รับผลของการกระทำ การกระทำของแพรคืออะไร มันที่มันเปิดอะไรขึ้นมาหลายๆอย่างในชีวิตแพร มันก็เป็นว่าตัวแพรนี่แหละ แพรเลือกที่จะเรียนไม่จบเองแพรเลือกที่จะอะไรอย่างงี้เนาะ อะไรมันผ่านเข้ามาในชีวิตที่มันเกิดขึ้นมันก็เหนื่อยมันก็ท้ออย่างว่าน่ะ แพรคิดว่ามันเป็นคนหนึ่งที่มีอะไรในชีวิตโอ้โห ผ่านมาแบบโชคโชน ทุกครั้งที่แพร รู้สึกไม่ดีรู้สึกว่าเหนื่อยอะไรอย่างงี้นะ รู้ไหม สิ่งเดียวที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแพรให้แพรสู้ให้แพรแบบว่า ฮึบ ให้ทิ้งความทุกข์อันนั้นไว้เนี่ย ก็คือครอบครัวแพร ครอบครัวคือใคร ลูก พ่อแม่ พี่น้อง ทุกคนเคยเป็นเหมือนแพรไหมล่ะ เคยไหมที่ว่าวันหนึ่ง มานั่งคิด ว่าชีวิตฉันผ่านอะไรมาบ้าง เหนื่อยจังวะ ผ่านมาได้ยังไงนะอะไรเงี้ย เป็น โดยเฉพาะวันไหนที่ มีเรื่องไม่สบายใจนะ เห็นแพรเป็นอย่างเงี้ยเห็นแพรทุกคนเห็นแพรอยู่หน้ากล้อง เห็นแพรเวลาไปอยู่กับเพื่อน หรือว่า เห็นแพรบางพี่บางคนที่มาดูคลิปแพรก็จะเห็นแพรอยู่ตาม สถานที่ต่างๆอยู่เบลเยียมเนาะ งานไทยหรืออะไรเงี้ยเขาจะเห็นแพรคือลูกแพรคือ alert คือมีความสุขเป็นคนเบิกบานยิ้ม แต่อีกมุมหนึ่งของแพรไม่มีใครเห็นว่าเวลาแพรเศร้าแพรเศร้าขนาดไหน จริงเวลาแพรเศร้าแพรเศร้าได้แบบว่า สุดนะจริง คนส่วนมากจะไม่เห็นแพรในไม่เคยเห็นแพรใน part นี่ไง เขาก็เลยคิดว่า <laughs> เคยมีเรื่องทุกข์อะไรไหมเนี่ย เคยมีเรื่อง อะไรให้ไม่สบายใจไหมอะไรเงี้ย มีจ้ะ จริงๆแพรมี moment นั้นบ่อยนะ ยิ่งเพื่อนร่วมงานนี่จะไม่ค่อยเห็นแพรเศร้า คนที่เห็นแพรในชีวิตจริงอ่ะ อย่างใน YouTube บางที่ก็เห็นบางที่แพรออกมาบ่น นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่คนในชีวิตจริงที่ถ้าไม่สนิทกับแพรจริงอ่ะ จะไม่ค่อยเห็นแพรในมุมที่เป็นเศร้าอะไรอย่างงี้นะ ตอนนี้นะ ก็ถือว่า ไม่ค่อยมีอะไรกวนใจเท่าไหร่ เรื่องเดียวก็คิดถึงบ้านน่ะ คิดถึงไทยคิดถึงแม่ คิดถึงพ่อ ต้องมันมี บางทีเนี่ย นั่งอยู่คนเดียวก็คิดไปเรื่อยไป ลูกนี่ไม่เอาผัวฝรั่งดีกว่าวะ <laughs> คิดนะคิดอันนั้นคือตอนคิดไงคิดว่า ลูกนี่กูไม่เอาผัวฝรั่งดีกว่าลูกนี่กูได้อยู่บ้าน ชิวๆ ไปอยู่กับแม่กินข้าวกับแม่ทุกวัน ใช่ไหม แต่มาคิดอีกมุมหนึ่งก็ ถึงไม่เอาผัวฝรั่งก็จะได้อยู่กับแม่แต่นี่ก็ต้องไปทำงานทำการอยู่ดีอะไรเงี้ย มันเป็นช่วงวุ่นวายสับสนในชีวิตอะไรช่วงที่ว่าอยู่คนเดียวแล้วความคิดมันจะมาไง เขา คนที่รู้จักไปจริงๆอ่ะ เวลาไปเศร้าอ่ะหรือว่าไม่สบายใจอ่ะเขาจะเห็น เขาจะรู้เลย ว่าเอาวันนี้มันไม่ดีนะเนี่ย เคยเป็นกันไหมล่ะ วันนี้แพทรู้สึกว่าแพทไม่ค่อย active แพทไม่ค่อยหอแพทไม่ค่อย alert เนี่ย มันเป็นเพราะว่ามันเหนื่อยกายด้วยแล้วมันก็ทำให้ เหมือนหัวใจเราห่อเหี่ยวอะไรเงี้ย แต่จริงๆแพทนอนครึ่งค่อนวันนะวันนี้ แต่แพทก็ยังเหนื่อย เหนื่อยอะไรก็ไม่รู้ เป็นย้อนคิดถึงลูกเลยมั้งก็เลยเพ้อว่าพี่มิ่นไปเข้าค่ายไง3 วัน เจเดนก็ยังมีแต่ยังดียังมีเจเดนอยู่แต่มันไม่เหมือนกันไง เวลาลูกอยู่ครบอ่ะ ก็ลูกหายไปคนหนึ่งไงเนี่ย กะเพราไก่แพ็คก็เลยเนาะ เพิ่งมานั่งเว่นเวอร์ให้ฟังนะคลิปเนี่ยมันมีสาระเลย พูดไปเรื่อยๆ บางทีก็มานั่งคุยกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน มานั่งคุยจะได้รู้จักกันมากขึ้นเนาะ เผ็ดนะเนี่ยอ๋อ ไข่ดาว2 ฟอง กะเพราไก่ อิ่มถึงพรุ่งนี้เหรอเนี่ย พอกินนี่หมดแล้วจะกินขนมหวานให้ด้วย เดี๋ยวปิดกล้องก่อนแป๊บนึง อาจารย์มาเก็บกินขนมหวานกัน แต่พี่ไม่กินหมด6ห่อนี่มันจะไปเอาจานเล็กมาบอก ขนมใส่ไส้ อันนี้เป็นขนมไทยที่เพชรชอบมาก อันมาก ต้องพูดว่ามากเลยทีเดียวเพราะว่าสิ่งที่ขนมไทยที่เพชรชอบมากที่สุดก็คือ ขนมเทียนเนาะหรือว่าภาษากลางเขาเรียกว่า ขนมนมสาวแต่ว่าอันนี้เป็นขนมใส่ไส้เห็นไหม ไปซื้อมาจากร้านไทย นี่ สมัยก่อนห่อละบาทนะ2 บาท สมัยนี้บ้านที่เมืองไทยขายห่อเท่าไหร่ฮะ อร่อยนะ ดูใส่มัน ขวดน้ำนี้ก่อนไหม เขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณานะ แบบ จริงพัดลดความอ้วนอยู่ไหมเนี่ย ไอ้อ่อยหอนนะ ลดความอ้วน เดี๋ยวป้าแหม่มก็ต้องเข้ามาทักแพรว่า แพ้ไหนจะลดความอ้วน <laughs> ป้าแหม่มเป็น ผู้มีพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณของช่อง Pajanina นะ มาทุกคลิป พอละสองห่อ ไม่ไหว จริงๆอะไหว แต่มันอ้วนไง มันก็ต้องพอแค่นี้ อิ่มแล้วทุกคน มีความสุขแล้ว <laughs> ไปเลยเด้อ คลิปนี้แพ้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ มาเบิ้ลเบ้อให้ดู มาให้ฟัง ว่าในวันที่เหนื่อยเนี่ยแพ้ว่ากันแหละ จะเป็นอารมณ์แบบนี้แหละ ก็จะมีพ่อมีแม่ให้คิดถึง คิดถึงครอบครัว แล้วเดี๋ยวมันก็ดีเอง นั่นแหละจ้ะ คลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แพ้ด้วยนะจ๊ะ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปเนาะ ไม่เป็นไรจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ